ข้อนี้จะเริ่มยากขึ้นมานิดนึง อันนี้ไม่ต้องตกใจ น้องๆลองสังเกตก่อนว่า <coughs> ตัวส่วนนะคะที่พี่ป้านให้มา ไม่เหมือนกันเลย หน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวแรกเป็น x บวกหนึ่ง ตัวที่สองเป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง โอเคนะ วิธีการทำของเราคอนเซปต์ก็คือ เอ่อเศษส่วนเนี่ยเราต้องทำให้ตัวส่วนนะคะเท่ากันให้ได้ ย้ำนะคะตัวส่วนเท่าต้องทำให้มันเท่ากันให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการทำแบบง่ายที่สุดเลยก็คือว่า น้องมองว่า ให้ เจ้าเศษส่วนพหุนามเนี้ย มันคูณกันแบบคูณไขว้ หมายความว่าปกติแล้วอะค่ะเราคงคอนเซปต์ว่า ตัวส่วนจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันถูกไหมคะ แต่ทีนี้ว่า ฝั่งเนี้ย ในเมื่อตัวส่วนต้องทำให้เท่ากันแล้ว เราก็เอาตัวส่วนเขียน มาหมดเลย ตัวแรกตัวส่วนก็คือ x บวกหนึ่ง ตัวที่สองก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่ง เอาละเราจำไว้นะ มันต้องมีตัวส่วนอันนี้ แต่เจ้าพจน์แรกอะค่ะเจ้าพจน์แรก มีแค่ x บวกหนึ่ง มีแค่ x บวกหนึ่งนะแต่มันไม่มี x กำลังสองบวกหนึ่งจ้ะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยต้องเอาไปคูณ ทั้งล่างและบน นะคะ พี่ปันเขียน x กำลังสองบวกหนึ่งแอบไว้ตรงนี้ ให้รู้นะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปคูณ โอเคนะ แล้วเราก็เริ่มมาใส่ตรงนี้เลยเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ คูณด้วย x โอเค มาถึงพจน์ที่สอง ด้านหลัง สองส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง ตัวส่วนที่เราต้องการเนี่ย มันมีสองกลุ่ม ปรากฏว่า มันไม่มี x บวกหนึ่งแฮะ ไม่มี x บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอา x บวกหนึ่งอะค่ะคูณทั้งบน และล่าง แบบนี้เขียนทดไปก่อนนะนะคะ แล้วพี่ปั้นก็เขียนไปเลยอ่ะ x บวกหนึ่งเขียนไป แล้วก็ลบด้วยเลขสองแบบนี้นะคะ เส้นเศษส่วนก็เขียนให้มันครอบคลุมนะคะ ให้ยาวเลยนะหนูเพราะว่าคุณครู ที่โรงเรียนบางท่านเนี่ยก็คือเขาไม่ให้ เศษส่วนนะคะมันยาวเท่าไหร่ก็ขีดเส้นให้มันไปยาวเท่านั้นนะคะ เอาละหน้าที่เราถัดมา คูณเปิดวงเล็บจ้ะ คูณเปิดวงเล็บเลยนะคะโดยเอา x คูณเข้า นะคะ ก็จะได้ว่า x กำลังสามบวก x x กำลังสามบวก x นะ ด้านหลังจ้ะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณเข้านะคะก็คือลบ สอง x ลบสอง ส่วนค่ะ ด้วย x บวกหนึ่ง คูณด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง ทีนี้น้องบางคนน่าจะมีคำถามอยู่ในใจว่า ทำไม เครื่องหมายตัวนี้ตำแหน่งนี้นะ ไม่เป็นบวก อยู่ๆพี่ปั้นก็แปลงร่างเลยจ้ะเป็นลบ มันพิเศษค่ะตรงที่ว่า น้องสังเกตนะ หน้าหน้าเอ่อพจน์ด้านหลังอะค่ะมีเครื่องหมายลบ เราเอาลบสองเข้าไปคูณนะคะ ทุกตำแหน่งในวงเล็บเพราะฉะนั้นเครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม เครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะ โอเคนะ เอาล่ะเรามารวบเลย กำลังสาม ลบ x ลบ สอง แบบนี้จ้ะ x กำลังสามลบ x ลบสองตัวส่วนตัวส่วนนะคะ เขียนเหมือนเดิม ก็คือ x บวกหนึ่ง คูณด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง แบบนี้ โอเค นี่แหละเสร็จแล้ว เราก็ได้คำตอบแบบนี้เลย นะคะ น้องจะเห็นว่าคำตอบด้านบนเนี่ย พี่บ้านทำไมค้างไว้อะ ไม่แยก factor หรอแยกไม่ได้จ้า เออ ปล่อยมันไว้อย่างนี้ นะคะพอแล้ว แล้วก็ตอบให้เขาไปเลย